ประกาศิตราชามังกร บทที่ สามพันเก้าร้อยห้าสิบสาม ดอกบัวปีศาจดำ ผู้ชายคนนี้รู้วิธีรวมตัวเป็นไฟจริงๆเหรอ เฉินปิงตกใจเมื่อเห็นสิ่งนี้ เขาคิดว่ามีเพียงผู้นำนิกายเก่าเท่านั้นที่สามารถหลอมรวมด้วยไฟได้ แต่เขาไม่คาดคิดว่าหลิวซื่อตงจะสามารถหลอมรวมด้วยไฟได้เช่นกัน คุณต้องรู้ว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะปรับแต่งไฟขั้นสุดยอดได้ แอละมันยังยากยิ่งกว่าที่จะหลอมรวมไฟขั้นสุดยอด หลังจากการหลอมรวมของไฟสุดท้ายทั้งสอง พลังก็ยิ่งใหญ่ขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เปลวไฟบนร่างกายของหลิวซื่อตงเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลเข้มและทั้งตัวของเขาก็แสดงสีหน้าดุร้าย ดูเหมือนปีศาจ บนหน้าอกของหลิวซื่อตงมีเส้นแปลกๆปรากฏขึ้นและดอกบัวสีดำก็เบ่งบาน ดูเหมือนนะว่าหลิวซื่อตงจะแปลกมากในตอนนี้ ทำไมจู่ๆผู้ชายคนนี้ถึงมีพลังปีศาจล่ะ ดวงตาของเฉินปิงเต็มไปด้วยความประหลาดใจ ในตอนแรกหลิวซื่อตงไม่มีออร่าปีศาจเลยและเขาไม่สามารถบอกได้ว่าเขาเป็นผู้ฝึกฝนปีศาจเลย แต่ตอนนี้ผู้ชายคนนี้มีออร่าปีศาจจริงๆแม้ว่าออร่าปีศาจจะไม่หนักหนานัก แต่ก็มีเพียงร่องรอยเท่านั้นแต่เฉินปิงก็ยังสังเกตเห็น เกิดอะไรขึ้น การฝึกฝนของหลิวซื่อตงไม่ใช่เทคนิคของซิยานเซ็กของเรา ผู้ตัดสินอาวุโสขมวดคิ้วและดูเหมือนว่าเขาจะสังเกตเห็นบางสิ่งแปลกๆเกี่ยวกับหลิวซื่อตง คนอื่นๆก็พูดถึงเรื่องนี้เช่นกันพวกเขาไม่เคยเห็นเทคนิคประเภทนี้มาก่อน แต่หลายคนไม่สังเกตว่าหลิวชีถงเริ่มมีพลังปีศาจ ดอกบัวปีศาจดำผู้ชายคนนี้ใช้วิธีนี้เพื่อหลอมรวมเป็นไฟจริงๆ ในเวลานี้จอมมันชือหยุนกล่าว Black Magic Lotus เฉินปิงตกตะลึง ดอกบัวสีดำบนหน้าอกของผู้ชายคนนี้คือดอกบัวมนต์ดำ ดอกบัวมนต์ดำชนิดนี้จำเป็นต้องได้รับการบำรุงในร่างกาย เมื่อดอกบัวมนต์ดำปรากฏขึ้นมันสามารถหลอมรวมทุกสิ่งได้ ชายคนนี้เพิ่งใช้ดอกบัวมนต์ดำเพื่อหลอมรวมทุกสิ่ง ไฟไม่ใช่ว่าเขามีความสามารถในการรวมตัวเป็นไฟ แต่หลังจากใช้ดอกบัวปีศาจดำแล้ว พระจะได้รับบาดเจ็บสาหัสเขาต้องปลูกฝังนิสัยของเขาและเขาอาจจะถูกดอกบัวปีศาจดำกลืนกินไป ฉันไม่ได้คาดหวังว่าผู้ชายคนนี้จะมีดอกบัวมนต์ดำอยู่ในร่างกายของเขา เขายังคงใช้มันอยู่ในเวลานี้เห็นได้ชัดว่าเขาต้องการฆ่าคุณ จอมมารชือหยุนพูดด้วยความประหลาดใจ ท้ายที่สุดแล้วมันเป็นเพียงการแข่งขันศิลปะการต่อสู้ และไม่มีความเกลียดชังอย่างลึกซึ้ง หลิวซื่อตงใช้ Black Magic Lotus และเขาอาจจะต่อสู้จนตาย จากมุมมองนี้หลิวซื่อตงนี้เป็นตัวละครที่โหดเหี้ยมจริงๆ หลิวซื่อตงคนนี้ไม่ใช่ผู้ฝึกฝนปีศาจเหรอ เขาไม่รู้ว่าจะรวมตัวเป็นไฟได้อย่างไร เฉินปิงถาม ใช่เขาสามารถทำเช่นนี้ได้ทั้งหมดเพราะ Black Magic Lotus ฉันไม่รู้ว่าเด็กคนนี้ไปเอา Black Magic Lotus มาจากไหน จอมมารชื่อหยุนกล่าว หลังจากได้ยินสิ่งนี้เฉินปิงก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอก หากผู้ชายคนนี้รู้วิธีบูรณาการเทคนิคไฟจริงๆเฉินปิงคงรับมือได้ยากจริงๆ ตอนนี้เพียงแค่อาศัยไฟขั้นสูงสุดที่หลอมรวมเข้ากับ Black Demon Lotus เฉินปิงก็ไม่กลัวอีกต่อไป ตราบใดที่ดอกบัวปีศาจดำถูกทำลาย ไฟขั้นสูงสุดทั้งสองชนิดก็จะแยกจากกันตามธรรมชาติ เฉินปิงสามารถมองหาโอกาสในการสกัดและดูดซับไฟขั้นสูงสุดของลาเวนเดอร์ได้ ในเวลานี้เว่ยชิงและคนอื่นๆเมื่อเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันของหลิวซื่อตงต่างก็เหงื่อออกเพื่อเฉินปิง แต่เฉินปิงเองก็ดูผ่อนคลายไม่ว่าหลิวซื่อตงจะแสดงอย่างไรเขาก็ยังเป็นแค่มดอยู่ตรงหน้าเขา ลงนรก ออร่าที่น่าสะพรึงกลัวพุ่งขึ้นมารอบๆตัวของหลิวซื่อตงเมื่อมองไปที่ Black Magic Lotus บนหน้าอกของเขาหลิวซื่อตงก็ฟื้นความมั่นใจขึ้นมาอีกครั้ง เขาเชื่อว่าด้วยพรของ Black Magic Lotus เขาจะสามารถเอาชนะเฉินปิงได้อย่างแน่นอน เขาไม่สามารถเอาชนะพระภิกษุระดับสี่ในอาณาจักรความทุกข์ยากได้ ไม่เช่นนั้นเขาจะไม่มีที่อยู่ในนิกายซิยานอีกต่อไปและเขาจะถูกพ่นน้ำลายให้ตาย หลิวซื่อตงโบกแขนของเขาและเปลวไฟก็พุ่งออกมาจากดอกบัวมนต์ดำบนหน้าอกของเขา บทที่ สามพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ ไม่มีประโยชน์ที่จะยอมรับความ ดอกไม้ไฟสีน้ำตาลเข้มกลายเป็นมังกรไฟและห่อหุ้มเฉินปิงไว้ อย่างไรก็ตามเฉินปิงปฏิเสธที่จะหลบและปล่อยให้มังกรไฟเหล่านี้ล้อมรอบเขา เฉินปิงต้องการพยายามดูดซับและปรับแต่งไฟขั้นสูงสุดของลาเวนเดอร์จากเปลวไฟนี้ เนื่องจากไฟขั้นสูงสุดของหลิวซื่อตงไม่ใช่การผสมผสานที่แท้จริงเฉินปิงจึงมีโอกาสที่จะดูดซับและปรับแต่งมัน ถ้าเฉินปิงเอาชนะหลิวซื่อตงในตอนนี้และดูดซับและสกัดไฟลาเวนเดอร์จากร่างกายของเขาโดยตรง ผู้คนจะถูกค้นพบและสงสัยอย่างแน่นอน ตอนนี้เฉินปิงทำได้เพียงรับความเสี่ยงและแยกไฟลาเวนเดอร์ขั้นสูงสุดออกจากเปลวไฟที่หลอมละลาย โชคดีที่เฉินปิงได้ขัดเกลา Ultimate Fire ของนิกายเปลวไฟสีม่วงแล้วดังนั้นเขาจึงสามารถแยก Ultimate Fire ของนิกายเปลวไฟสีม่วงออกจากเปลวไฟได้ และสิ่งเดียวที่เหลือคือลาเวนเดอร์ Ultimate Fire อย่างไรก็ตามเฉินปิงไม่รู้ว่าไฟขั้นสุดยอดลาเวนเดอร์นี้เป็นของนิกายซิยานเช่นกันมันเป็นเพียงไฟขั้นสูงสุดที่เป็นความลับของนิกายซิยานเองก็ไม่รู้เหมือนกันเฉินปิงจะรู้เรื่องนี้ไหม ร่างสีทองที่ทำลายไม่ได้ของเฉินปิงถูกเปิดใช้งานเพราะเขาถูกล้อมรอบด้วยเปลวไฟจึงไม่พบร่างสีทองที่ทำลายไม่ได้ของเฉินปิงไม่เช่นนั้นตัวตนของเฉินปิงอาจถูกเปิดเผย ท้ายที่สุดแล้วในโลกของเทพเจ้าและมนุษย์เฉินปิงเป็นเพียงคนเดียวที่สามารถร่ายร่างสีทองที่ไม่อาจทำลายได้และถูกปกคลุมไปด้วยเกล็ดสีทอง น้องชาย น้องชาย เว่ยชิงและเฉียนซิ่วต่างตะโกนด้วยความตกใจเมื่อเห็นเฉินปิงไม่หลบและถูกห่อหุ้มอยู่ในกองไฟ พวกเขาไม่เข้าใจว่าทำไมเฉินปิงถึงไม่หลบ เป็นไปได้ไหมว่าเขาหลบไม่ได้ ในความเป็นจริงแม้แต่หลิวซื่อตงเองก็แปลกใจเล็กน้อยเขาไม่ได้คาดหวังที่จะควบคุมเฉินปิงทันทีที่เขาลงมือและเปลวไฟก็ปกคลุมเฉินปิง แม้ว่าหลิวซื่อตงจะไม่รู้ว่าทำไมเฉินปิงจึงไม่หลีกเลี่ยงแต่เขาก็ยังไม่สามารถหลีกเลี่ยงมันได้เลย แต่ตอนนี้ที่เฉินปิงถูกไฟไหม้เขาคงไม่รอดแน่นอน หลิวซื่อตงมีสีหน้าเยาะเย้ยและลูกบอลเพลิงยังคงยิงออกมาจากดอกบัวมนต์ดำ เฉินปิงที่ถูกห่อหุ้มด้วยเปลวไฟยังคงดูผ่อนคลายอย่างมาก ด้วยการปกป้องร่างกายสีทองที่ไม่อาจทำลายได้และเปลวไฟน้ำแข็งที่เย็นจัดทำให้เฉินปิงไม่รู้สึกถึงความร้อนเลย เมื่อมองดูเปลวเพลิงที่ลอยขึ้นมารอบๆตัวของเขาเฉินปิงเห็นเพียงไฟขั้นสูงสุดของนิกายเปลวไฟสีม่วงที่พุ่งออกมาจากนั้นจึงเริ่มใช้หลักการดึงดูดของไฟขั้นสุดยอดแบบเดียวกันอย่างช้าๆนิกายเปลวไฟสีม่วงในเปลวไฟ ในไม่ช้าต่อหน้าเฉินปิงลูกบอลเพลิงลาเวนเดอร์ก็กระโดดขึ้นมาและไฟสุดท้ายของนิกายจื่อหอยานก็ถูกดึงดูดออกมา เฉินปิงอ้าปากโดยไม่ลังเลและดูดไฟลาเวนเดอร์เข้าสู่ร่างกายของเขา เพียงว่ามีไฟขั้นสุดยอดน้อยเกินไปและไม่มีวิธีปรับแต่งได้ดังนั้นเฉินปิงจึงยังคงแยกไฟขั้นสุดยอดทั้งสองประเภทและดูดซับอีกครั้ง เมื่อเฉินปิงแยกจากกันและไฟยังคงถูกดูดซับต่อไปเปลวไฟรอบๆเฉินปิงก็เริ่มอ่อนลง เมื่อเห็นสิ่งนี้เฉินปิงก็รีบเก็บร่างสีทองที่ไม่อาจทำลายได้ของเขาออกไปจากนั้นจึงแสร้งทำเป็นเจ็บปวดและดิ้นรนในเปลวเพลิง หากหลิวซื่อตงเห็นว่าเฉินปิงไม่ได้รับอันตรายเขาอาจจะไม่ใช้ไฟสุดท้ายที่หลอมรวมอีกต่อไป เปลวไฟค่อยๆดับลง เฉินปิงดูเขินอายเล็กน้อยคุกเข่าลงกับพื้นด้วยความสิ้นหวัง ร่างกายของเขายังคงสั่นเทาช่างเป็นไฟที่ทรงพลังจริงๆฉันไม่ได้คาดหวังว่าคุณจะหลอมรวมมันเข้ากับไฟ ถ้ามันยังคงไม่อยู่ฉันจะกลายเป็นเถ้าถ่าน หลิวซื่อตงเดิมทีเห็นว่าเฉินปิงยังมีชีวิตอยู่บุคคลนั้นตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งแต่หลังจากได้ยินคำพูดของเฉินปิง หลิวซื่อตงก็ยิ้มและพูดว่าเจ้าหนูตอนนี้คุณก็รู้ว่าฉันแข็งแกร่งแค่ไหนมันสายเกินไปแล้ว ด้วยเหตุนี้หลิวซื่อตงจึงกำลังจะใช้ Extreme ไฟไม่อีกแล้ว หยุดยอมรับความพ่ายแพ้เรายอมรับความพ่ายแพ้ ผู้ตัดสินอาวุโสเรายอมรับความพ่ายแพ้นี่เป็นเพียงการแข่งขันไม่ใช่การต่อสู้แบบเอาเป็นเอาตาย หลิวซื่อตงไม่สามารถฆ่าได้ เมื่อเว่ยชิงและเฉียนซิ่วเห็นพวกเขาก็รีบตะโกน พวกเขายอมแพ้และปฏิเสธที่จะปล่อยให้เฉินปิงต่อสู้ต่อไปในสถานการณ์นี้หากการต่อสู้ดำเนินต่อไปมันคงถูกทำลาย ลงจริงๆ พึ่งมันไม่ใช่ว่าคุณกำลังแข่งขันอยู่ ไม่มีประโยชน์ที่จะยอมรับความพ่ายแพ้ หลิวซื่อตงตะคอกอย่างเย็นชา บทที่ สามพันเก้าร้อยห้าสิบห้า สุนัขยุ่งกับหนูและเข้าไปยุ่งเกี่ยว ผู้ตัดสินอาวุโสมองไปที่เฉินปิงแล้วถามว่า คุณยอมรับความพ่ายแพ้หรือไม่ ถ้าคุณยอมรับความพ่ายแพ้ตอนนี้ คุณจะไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าร่วมการแข่งขันประเมินผลภายในสามปี ฉันจะไม่ยอมรับความพ่ายแพ้และฉันจะไม่ยอมรับความพ่ายแพ้แม้แต่ความตาย ถ้าทำได้เผาฉันจนเป็นเถ้าถ่าน เฉินปิงยืนขึ้นและพูดด้วยความเย่อหยิ่ง เขากำลังจะทำให้หลิวซื่อตงโกรธและทำให้เขาลุกเป็นไฟโดยไม่ต้องจองล่วงหน้า เฉินปิงไม่กลัวไฟอันรุนแรงของหลิวซื่อตง น้องชายหยุดพูดและยอมรับความพ่ายแพ้โดยเร็ว ไม่เช่นนั้นคุณจะถูกไฟคลอกตายจริงๆ เฉียนซิ่วตะโกน น้องชายหยุดพูดรุนแรงได้แล้ว ไมโทเว่ยชิงดูเศร้าใจเขาไม่เข้าใจว่าทำไมเขาซึ่งเป็นน้องชายของเขาถึงได้ใจร้ายขนาดนี้ แค่ยอมรับความพ่ายแพ้ก็ไม่มีใครตาย ฉันไม่มีทักษะอื่นใดฉันแค่มีปากแข็งและจะไม่มีวันยอมแพ้ เฉินปิงเงยหน้าขึ้นและพูดอย่างเย่อหยิ่ง เอาละฉันจะกัดปากแกให้แตกเป็นชิ้นๆแล้วดูว่าคุณจะทนได้นานแค่ไหน ใบหน้าของหลิวซื่อตงเต็มไปด้วยความโกรธหลังจากกระโดดขึ้นเขาก็เอามือ กอดอก ในไม่ช้าอวนขนาดใหญ่ที่พันกันด้วยเปลวไฟก็ปรากฏขึ้น Black Magic Lotus สั่นเล็กน้อยและ Ultimate ไฟที่หลอมรวมก็ระเบิดออกมาด้วยความร้อนที่แผดเผา ถ้าไม่ใช่เพราะการแยกรูปแบบคนอื่นๆคงจะถูกเผาไปแล้ว ผู้ตัดสินอาวุโสในฐานะผู้ตัดสินคุณจะคอยดูศิษย์ในนิกายของคุณฆ่ากันเองหรือเปล่า ถ้าน้องชายของฉันตายเรื่องนี้จะไม่จบสิ้นอย่างแน่นอน และคุณจะถูกลงโทษอย่างรุนแรง เมื่อเว่ยชิงเมื่อเห็นสิ่งนี้เขาทำได้เพียงขู่ลูกศิษย์ผู้อาวุโสก็เข้ามาช่วยเหลือ ไม่เช่นนั้นเฉินปิงคงจะตายบนเวทีการแข่งขันนั้นจริงๆ ผู้ตัดสินอาวุโสขมวดคิ้วเล็กน้อยและดูไม่มีความสุขมาก เขาก็เป็นผู้อาวุโสเช่นกันแต่เขาถูกเว่ยชิงคุกคาม นอกจากนี้กรรมการรุ่นพี่ยังรู้ตัวด้วยว่าถ้าเขาพยายามหยุดมันเร็วๆนี้เขาอาจจะหยุดมันไม่ได้ ท้ายที่สุดแล้วหลิวซื่อตงเป็นพระภิกษุระดับแปดในอาณาจักรความทุกข์ยาก และเขายังได้ขัดเกลาอัลติเมทไฟที่เป็นความลับสุดยอดของสำนักซี่ยาน ผู้อาวุโสธรรมดาเช่นพวกเขาไม่เคยเห็นไฟสูงสุดเหล่านี้มาก่อน อย่างไรก็ตามหลังจากคิดซ้ำแล้วซ้ำอีกผู้ตัดสินอาวุโสก็กดสวิตช์และรูปแบบก็ปิดตัวลงทันที หยุด หลังจากนั้นทันทีผู้อาวุโสผู้ตัดสินก็เข้าร่วมกับผู้ตัดสินคนอื่นๆหลายคนและดำเนินการพร้อมกันจากนั้นการโจมตีของหลิวซื่อตงจึงถูกบล็อก หลิวซื่อตงผู้ชนะได้รับการตัดสินแล้วดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องฆ่าด้วยความเจ็บปวด ผู้ตัดสินอาวุโสกล่าว เมื่อเฉินปิงเห็นสิ่งนี้เขาก็ดูทำอะไรไม่ถูกทันทีหากเขาสามารถดุใครสักคนได้เขาอยากจะดุผู้ตัดสินที่มีจมูกยาวจริงๆหลิวซื่อตงก็ขมวดคิ้วเช่นกันเพื่อที่จะฆ่าเฉินปิงเขาไม่ลังเลเลยที่จะใช้ไฟลับสุดยอดและดอกบัวมนต์ดำ หลังจากการต่อสู้ครั้งนี้หลิวซื่อตงอาจจะต้องพักฟื้นเป็นเวลาหนึ่งปีครึ่ง หลังจากจ่ายราคาสูงขนาดนี้เฉินปิงก็จะแพ้เขาไม่ยอม ยิ่งไปกว่านั้นเฉินปิงยังไม่ยอมแพ้ ผู้ตัดสินอาวุโสคู่ต่อสู้ยังไม่ยอมแพ้คุณต้องการแทรกแซงเพราะความแข็งแกร่งของคุณหรือเปล่าหลิวซือถงถามด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความโกรธ แม้ว่าเขาจะไม่ยอมรับความพ่ายแพ้ แต่ทุกคนก็เห็นผลพวกเขาทั้งหมดมาจากนิกายเดียวกัน ดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องฆ่าเขา ผู้ตัดสินอาวุโสพูดช้าๆ แล้วถ้าฉันไม่หยุดล่ะ หลิวซื่อตงหรี่ตาลงเล็กน้อย ถ้าคุณไม่หยุดเราผู้เฒ่าจะต้องฝึกฝนกับคุณและเรื่องนี้จะถูกรายงานไปยังผู้นำนิกายด้วยแม้ว่าคุณจะเป็นศิษย์คนโปรดของผู้นำนิกายคนใหม่ แต่คุณก็ทำให้จื่อหอยานแตกสลายกฎของนิกายดูว่าผู้นำนิกายใหม่จะไว้ชีวิตคุณหรือไม่ กรรมการขู่หลิวซือถง ในเวลานี้หลิวซื่อตงรู้สึกเหนื่อยเล็กน้อยหากเขาลงมือสิ่งต่างๆอาจจะประสบปัญหา แต่เมื่อหลิวซื่อตงกำลังจะปล่อยเฉินปิงไปเฉินปิงก็เริ่มกังวลใครบอกให้คุณเข้าไปยุ่งเรื่องของคนอื่น ฉันยังรอที่จะเอาชนะหลิวซื่อตงให้จมอยู่กับพื้น หยุดยุ่งเรื่องของคนอื่นเหมือนหมากับหนูเถอะ ฉันจะไม่ยอมรับความพ่ายแพ้แม้ว่าฉันจะตายก็ตาม เวทีศิลปะการต่อสู้ อัญประกาศคู่จุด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 อัญประกาศคู่ เฉินปิงเพิ่งเริ่มคุยกับกรรมการ คราวนี้พี่กรรมการโกรธมาก